สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ สินค้าจาก Lucky Flame นะครับเตาแก๊สแบบ KB-5 นะครับ KB-5 ที่เรารู้จักกันว่าเป็นเตาเร่งนะครับเตาฟู่หรือว่าเตาแม่ค้า นะครับเตาทำอาหารนะครับเหมาะสำหรับร้านอาหารนะครับที่ต้องการไฟแรงนะครับ หรือจะใช้ในครัวเรือนก็ได้นะครับที่ชอบไฟแรงๆนะครับตัวนี้รหัส SA-820 นะครับ ของ Lucky Flame นะครับ Lucky Flame เองเลยนะครับตัวนี้ด้านบนเป็นโต๊ะสแตนเลสนะครับแล้วก็ข้างล่างจะมีขาตั้งนะครับ ส่วนท่อด้านหน้านะครับ ท่อด้านหน้าตัวนี้จะเป็นท่อแบบรวมนะครับก็คือจะเป็น ปกติเนี่ยก็จะเป็นหางปลานะครับต่อสายแก๊สได้เลยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นท่อรวมนะครับสังเกต จะเป็นท่อรวมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไฟเนี่ยแรงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับอันนี้เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวลองเร่งนิดนึงนะครับ ให้ดูนะครับ ไฟแรงนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวลองเบานิดนึงนะครับ วาล์วด้านซ้ายนะครับวาล์วด้านซ้าย สังเกตนะครับวาล์วด้านขวานี่จะเป็นก็เรียกว่าไฟล่อนะครับเดี๋ยวลองเบานิดนึงเบานิดนึง นะครับเบา แล้วเดี๋ยวเปิดไฟล่อนิดนึง นี่นะครับจะเป็นไฟล่อนะครับเดี๋ยวปิดเลยครับเดี๋ยวเหลือแต่ไฟล่อไว้ ทีนี้นะครับไฟตัวนี้ก็ บางท่านทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีไว้ทำไมนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบนะครับ ตัวนี้เอาไว้ในลักษณะการทำอาหารต่อเนื่องนะครับไม่ต้องใช้ปืนจุดแก๊สนะครับเราก็เปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดเลยครับเปิดเลย แล้วก็พอเราเปิดปกติแล้วก็ปิดไฟล่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูด้านขวานะครับดูด้านขวาดูตัวนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นท่อรวมมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ ไฟแรงนะครับ สังเกต Lucky Flame เนี่ยจะเป็น KB-5 ที่ อันดับหนึ่งของไทยนะครับเพราะว่าทำในไทยนะครับ ตัวเหล็กนะครับตัวกระทะตัวหัวเนี่ยได้มาตรฐานนะครับ น้ำหนักนี่เรียกได้ว่าหนักที่สุดแล้วนะครับ แข็งแรงนะครับ วาล์วเนี่ยสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องวางน้ำปลาอยู่4ช่องนะครับ ที่เห็นเป็นฟิล์มสีฟ้าๆนี่เราเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับถ่ายทำโดยปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับ